ค่ะเด้อคลิปเดียว ได้เยอะเลยจ้ะ มาจ้าเก็บเห็ดด้วยกันจ้า ต่อจากคลิปที่ผ่านมาได้จ้ะเด้อ เก็บมวนเก็บมันเก็บฟินฟินเลยจ้า ดงเห็ดจ้ะ เจอกันในหกดงเห็ดอีกเหมือนเดิมจ้า เก็บฟินจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ล้นล้นล้น อากาศก็หนาว เห็ดกรอบเปลาะเปลาะเลยจ้ะ อุ๊ยเปื่อยหมด เดี๋ยวเอาถุงนี้ไว้ตรงต้นไม้นี่ จะได้จำได้ ตอนนั้น อุ้ยอากาศหนาวแต่พี่น้อง มองไปนู่นมีแต่ดอกเห็ดนู่น ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเห็ดก็เยอะเหมือนกันพี่น้องจ๋า แต่มันเจอความร้อนอากาศร้อน เห็ดเปื่อยเต็มโคก ตอนนี้มันหนาวแล้วจ้ะเห็ดฟื้นตัวแล้ว นู่นเต็มหมดนู่น อยู่ใต้กิ่งไม้ เดี๋ยวไปนั่งจับตรงนู้น ชุดที่มันขึ้นมาก่อนนะมันเจอร้อนแล้วมัน ฝนตกใส่เปื่อยหมดอันนี้มันขึ้นชุดที่หลังเด้อพี่น้องจ้ะ เนี่ยอันนี้ก็เก็บได้อีก ให้มันโตค่อยมาเอาอีก อันนี้ยายสนมารอบสองแล้ว อยู่ในตอนนี้เอาได้ไหม อือหือ อยู่ลึกลับ อุ๊ยเกือบเหยียบ ยาย ชาแท้ยายบ้าชาเด้อพี่น้องเด้อฟ้ามืดแล้วจ้ะ แสงตะวันเดี๋ยวก็วืบวับวืบวับ กลัวเก็บเจอเห็ดพิษไปจ้ะ นู่นเยอะไปหมด วันนั้นนั่งไล่สด ทำคลิปเก็บเห็ดเอ้ย คัดเห็ดไปด้วยพี่น้องเอ้ยเสียใจหมด ไปเจอเห็ดพิษติดไปดอกหนึ่ง ติดไปดอกหนึ่งน่ะเห็ดถังหนึ่งยายเททิ้งหมดเลยเด้พี่น้องจะบอกอะไรให้ เสียดายถึงบอกเก็บละเอียดหน่อยเด้อ เห็ดมันอยู่กอเดียวกันแบบนี้ ก็เลยไม่รู้ว่า ดอกไหนเป็นกอไหนกอไหนเป็นดอกไหน กลัวเชื่อมันกระจายติดกันพี่น้องเอ๋ย ไปทางไหนดีฮะเรา หันหลังกลับจ้ะ โอ้ย ดอกสวยก็สวยดอก เนี่ยที่มันเกิดมาเจอช่วงมันร้อนมันจะใบมันใหม่อย่างนี้พี่น้อง เนี่ย ไปทางไหนดีทุกคนเอ๋ย มองหาก่อนเด้อ นู่นอีกจากดอนใหญ่เลย เป็นดงเป็นดอนอยู่นี่ นี่ดอนหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่ง บนโพนนู่นอีกจ้ะ อุณหภูมิบวกที่แปดองศาเด้อ ตอนออกมา ตอนนี้จะอยู่ที่เจ็ดละมั้ง เริ่มหนาวเข้าแล้วจ้ะ อุ้ย หลายดอกมันจะเปื่อย เอาได้ไหม มันคุดอยู่ สองดอกนี่เปื่อยเอาไม่ได้ เนี่ยขามันจะเป็นอย่างกันที่ขามันเปื่อยเด้อเดี๋ยวจะว่ายายตัดทิ้งเยอะแท้ ขออนุญาตเด็ดเอา ทนมาก็ขาเปื่อย ใบไม้ก็พอใบไม้เหลืองเหมือนเห็ดเลย นี่อีกดอกจ้ะ ได้เป็นบางดอกเด้อบอกไว้ก่อนจ้ะ เปื่อยไปบางส่วนแล้ว เนี่ยเน่าเปื่อยหมด นี่จ้ะ อุ้ย อุ้ย เห็นไหมน่ะเกือบแล้ว จับดูขามันแข็งกว่ากันก็รู้แล้วจ้ะ เนี่ย อันนี้ไม้กางเขนเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถึงบอกว่ายายเก็บเร็วไม่ได้ยายจะให้ดูเนี่ย มันมันมันเป็นแบบนี้ พอมันเป็นแบบนี้ ดูสีเขาน่ากลัวมากเด้อพิษเขาแรงมาก แดงแป๊ดเลยเด้อเนี่ยพอเราโดนเห็นไหม เมื่อกี้มันไม่มีสีพอเราไปโดนมันดูทั่ว แดงแป๊ดเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยถึงบอกว่าผีผามไม่ได้ เปลี่ยนมือทิ้งก่อนเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละยายสนถึงเก็บเห็ดยายสนระมัดระวังมาก ก็เหมือนที่เห็นนั่นแหละจ้ะ เอาไปกินก็ เห็ดบางชนิดน่ะติดมือพิษมันก็แรง มือระกือ Sieni mä koske. Sitten mä vaihda pois. บอกว่า เห็ดพิษเราไปโดนแล้วก็ต้องใส่ใหม่ด้วยพี่น้อง ยายสนมาระมัดระวังมากเลย ถึงบอกเวลาไปทำคลิปไลฟ์สดตอน ทำเห็ดอยู่บ้านอะ แต่มันไม่ใช่เห็ดพันธุ์นี่ไงติดไป แต่ถ้าเป็นพันธุ์นี่เราโอ้เสียใจพี่น้องเอ้ยถามว่าเสียใจไม่เสียใจ เสียใจเลยเราเก็บเห็ดปนไปดอกหนึ่งเราไม่รู้ว่ามันอยู่กอไหน แล้วมันอยู่ในตะกร้าเดียวกันยายสนไปเทเห็ดทิ้งเมิดโอ้ยเสียดายพี่น้อง นะ ถ้ามันอยู่อย่างกันนี่นะมันอยู่กอเดียวกันแซมกันอย่างกันนี่เราไม่รู้ว่าเราเก็บไปตอนไหน มันก็ต้องได้เอาทิ้งทั้งตะกร้า เหมือนที่บอกนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย อย่าว่ากันเด้อ ชีวิตใครใครก็รัก ไปขายให้เขาเกิดเขาเสียชีวิตมาเราก็จะติดคุก เกิดเราไปกินเราเบื่อเราเมา ก็รักชีวิตเราเหมือนกันพี่น้อง อืม งามกรอบๆจ้ะ อันนี้เห็ดเหลือง อือหือ ถอนไม่ขึ้น อันนั้นมันนอลาตัว เดี๋ยวเราตัดต่อมาตรงนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ทั้งไลฟ์สดด้วยทั้งอะไรด้วยได้เห็ดเยอะเลย นี่เลยจ้ะ คลิปนี้เราจะไปต่อกันที่บ้านเด้อ ไม่ต้องสับสนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้เราจะไปต่อกันที่บ้านจ้ะ คุณตากำลังจะมารับเดี๋ยวรอคุณตาอยู่แถวริมถนนนี่จ้ะ เมื่อกี้เราข้ามคลองตรงไหนเกือบตบหลุมขาหักพี่น้อง มันเป็นมาบอย่างกันนี่ เดี๋ยวข้ามจากตรง ข้ามตรงนี้ง่ายๆ คุณตามารับแล้วจ้ะ ไปเจอกันที่บ้านเด้อทุกคนจ้ะ ไปจ้า ฤดูใบไม้ร่วงแล้วพี่น้องเอ้ย มันลมถ้ามันไม่ลมนี่ใบไม้มันจะอยู่เยอะกว่านี้ อันนี้อันไหนเหลืองก่อนมันก็ร่วงไปก่อนมีอยู่ปีหนึ่งที่ว่ามันไม่มีลมนะโอ้โหสวยสุดกว่านี้อีก เดินทางไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละยายสนถึงบอกว่ายายสนปั่นจักรยานมามัน บางทีมันไม่ไหวค่ะเพราะว่ามันเป็นเขาเป็นโคกเป็นเนินอย่างกันนี่แล้วก็ทางโค้งด้วย ดู มันเป็น โคกเป็นเขาอย่างกันนี่มันโอ้โห กว่าจะปั่นถึงบ้านแต่ขามาน่ะไม่ไหวแต่ขากลับพอยังชั่วหน่อยมันจะเป็นเนินมันจะต่ำไปจนถึงบ้านยายสนนู่นเลยจ้ะ อันนี้มันจะต่ำไปเรื่อยๆต่ำไปเรื่อยๆมันก็พอ ปั่นกลับอยู่แต่ว่าตอนมานั่นเด้มันปั่นขึ้นโคกไม่ไหวหรอกค่ะมันมีแต่โคก สังเกตดูถนนจ้ะ ถึงบอกว่าเราอยู่นี่เราก็หาอยู่หากินเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนจ้ะ อยู่นี่ก็ลำบากกับหนาว ตอนนี้อุณหภูมิเหลืออยู่บวกหกองศาเด้อจ้ะเด้อหกองศาตอนนี้ บรรยากาศจ้า หกโมงกว่าแล้วมั้งจ้ะ ตอนโทรให้คุณตาไปรับนั่นมันห้าโมงกว่า ตอนนี้คงจะหกโมงกว่าไปแล้วแหละนั่งรอคุณตาก็ตั้งยี่สิบนาที ตรงไปจะเป็นโกปิโอเดอร์ ขวามือจะเป็น มิกกะลี อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ พี่น้องลูกหลานที่ว่าเคยมาเก็บเบอร์รี่อาจจะเห็นเนาะค่ะเนาะสมัยก่อน ปั๊มน้ำมันตรงนี้คุณตามาเจอบ่อยมาเติมน้ำมันกัน
Meillä on reilu ruokaa metässä, syö siellä.
บอกว่าหิวข้าวแล้วคุณตาบอกว่าอยู่ป่าอาหารเยอะแยะทำไมไม่กิน กินหมากไม้ อัน ตึกแดงๆนั่นจะเป็นถ้าบ้านเราเนาะเขาเรียกว่าอะไรฮะ ชุมชนในหมู่บ้านเด้อศาลาชุมชนในหมู่บ้านนั่นแหละจ้ะ มีงานมีการอะไรเขาก็จะมาจัดตรงนี้ งานเลี้ยงงานแต่งงาน สำหรับในหมู่บ้านเด้อ ตรงนี้จะเป็นทางรถไฟจ้ะ อ้าวมองไม่เห็น คุณตาก็หาวแล้วหาวอีกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเวลาปั่นจักรยานไปทำงานมันจะขึ้นโคกตรงนี้นะมันขึ้นโคกบอกโอ้ย บ้านยายสนอยู่สุดโน่นเด้อที่ว่ามองเห็นเป็นหลุมลึกๆตรงนู้น มันก็จะขึ้นเนินมาเรื่อยๆ ถึงบอกว่าเวลาไปทำงานอะปั่นจักรยานโอ้โหพี่น้องจ๊ะ อย่าให้เหลาเลย สุดๆ อาศัยตอน ตอน กลับ มันก็ได้ลงมอมา พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้เลยจ้ะ แต่ทีนี้ ยายสนอยู่นี่ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วยังไม่เห็นในเพื่อนบ้านหน้าตาเพื่อนบ้าน จำเขาไม่ได้เด้อ จะรู้กันแค่ไม่กี่ครอบครัวแค่นี้เองที่ว่าเคยคุยกันแค่นั้นเองนอกนั้นก็จำหน้าเขาไม่ได้แล้วไปเห็นกันที่ตลาดเขาทักทายก็ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร โอเค ถึงบ้านแล้วจ้า คุณตาบอกว่ามันทำไมถึงนักแท้ เห็ดมันอมน้ำจ้ะ ถึงบ้านแบบปลอดภัยแล้วเด้อจ้ะเด้อทุกคนจ้ะคุณตาอยู่บ้านไม่เก็บผ้าเก็บพรมเข้าให้เลย น้ำค้างน้ำหมอกลงแล้วจ้ะ แล้วก็จะอยู่กันแบบนี้ โอ้ยผ้ายายสนน้ำค้างหมอกน้ำหมอกเปียกหมดแล้ว เทเห็ดก่อน พรุ่งนี้ค่อยคัด สองกระตานี่ เห็ดสวยๆเลยจ้ะ เก็บมาแบบสะอาดสะอาด มาดูในถุงกันมั่ง นี่จ้ะ ลายไว้พึ่งลงไว้จ้ะ ผลงานวันนี้ได้จ้ะเด้อ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูค่ะ ฝากเข้าชมคลิปอื่นๆด้วยเด้อจ้ะเด้อเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ คุณพระรักษาทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยปาไกกิเล thank you so much บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ